โอเคนะครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Specimen Zero นะครับอยู่กับเอ่อเซตเดิมนะครับแต่วันนี้โนเคียทีมหายครับก็มีเอ่อกล่องทรายมีสองพันเก้าสิบเก้ากับเอ่อน้องน้องน้องอะไรสักอย่างนี่แหละลืมไปครับไปไปเริ่มกันเลย
น้องไปผมก็สตาร์
อะไรเนี่ย
ไป เปิดประตูเลยไหมครับ
คุณไม่ได้ยินเสียง sound attack ผมเลยเหรอ
คุณ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเตรียมใจก่อน
ผีทางไหนวะ
ผีผีมาแล้วผีมาแล้วผีมา
ขอเตรียมใจสองวิ
ผีผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วเร็วเร็วเร็วผีมาแล้ว
หนึ่งสองเรียบร้อย
ผมนำมาอันนี้ผมนำ
ไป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 อยู่ไหนวะไอ้สัสเออเออไอ้นี่เป็นผมทำไมทำไมวิ่ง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 ไงฮะ
อะไร อะไรเนี่ย อะไรของพวกคุณ
เขาคุณอยู่ไหนอะ
ไปดิไปดิ
ผมอยู่ด้านหลังพวกคุณ
ไปไปปุ่นปุ่นนำปุ่นนำปุ่นปุ่นนำปุ่นนำปุ่น
กลัวทำไม อะไร
เอาปุ่นนำปุ่นนำปุ่นบอก
ใครทำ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 
ปุ่นนำไป
ไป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 
ไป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  ในการห้ามหยิบ หา
ไปต่อไอ้
หาของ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 
ขบวน แซนแซนแซนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อยู่ไหนกันวะ
หาของหาของหาของ
ฮัลโหล
หาของหาของ
หาของ
ไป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 เอ้ามืดแล้วชิวาแค่นั้นหนูก็พูด
ทำไมไม่มีของอ่ะ
พูดอยู่ไหน
แม่แม่แม่เดี๋ยวเธอเขาเดี๋ยวลงแล้ว
ยอดรอเราด้วยนะ ไต่ภูมิ
เปิดได้
ไอ้ผีมาแล้วผีมาแล้ว
ใจเย็นไต่ภูมิ
ไหนไหน
ผีผีไอ้ตรงห้องเราเลยเมื่อกี้ พี่กดพี่กดดูตรง
ไหนไหนไหน
อ๋อเจอเจอเจอ
กล้องมันตอนปิดเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผีผี
ต้องหนึ่งนั่นนะปลอดภัย
ประเด็นคือ
คนน่ากลัวเลยกู
เราเราต้องหากุญแจกุญแจอยู่ไหน
จะไหวไม่ได้
ไอ้ตอนนั้นไม่ต้องใช้กุญแจครับเปิดได้เลย
ผีอยู่ไหนวะแล้วบอกผีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านผ่านไปอีกกับผ่านไปอีก
เฮ้ย ไต่คุณ
อะไร
ไต่คุณ คุ้มกันเราหน่อยเดี๋ยวเราดูผีให้แป๊บนึงทางกล้องวงจรปิดโอเคครับเฮียมันมาแล้ว
อะไร อยู่ไหนวะ
ตัวใหญ่
เออทางแคมป์หนึ่งเฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะ
มาคนมืดเลยกู
ไปครับ
ตัวใหญ่มาทุกคนดูดูเขาเขาเขาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
โอเค
ขามุน
ตัวใหญ่มา
มึงเก่งมากเข้ามาเลย
ตุ้มตุ้มไอ้ เฮ้ยเจ้าพี่เจ้าเฮ้ยมาเฮ้ยมา
<laughs>
เอาดิเอาดิ ต้องผีนะ
ไหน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  ไหนวะ
มาเหรอ
ไม่มีเลย
เนี่ยมาแล้ว
โอ้ไม่เห็นกันอ่ะ
นี่นี่ตัวใหญ่มาจริงตัวใหญ่มาจริง
เชี่ยเชี่ยไหนอะ
มาจริง
ไม่มีเลยอ๋อโอ้
มา
ๆทำไมเราต้องมาอุดอยู่ห้องเดิมวะเนี่ย
ยเสียงอะไรวะ
บอกตัวใหญ่เก่งจริงก็เข้ามาเลย
ไม่เห็นเลยเอาวิธี
ใครมีใครปิดประตูป่ะมีใครปิดประตูป่ะ
Come on
เออใครก็ได้ลุกขึ้นไปปิดประตูไปปิดประตู
จะมอน
บอกไง
ดูเลย
กลับมาละ
โอ้ครับ
โอเคตัวเล็กเดินไปแล้วตัวใหญ่กลับมาแล้ว
ดีนะ
กลับมาละ
ทุกคนหนี
ฉันฉันนี่แหละกลับมา
ตัวใหญ่กลับมา
เดี๋ยวกลับมากลับมาเข้าเข้าเข้าลง
เดี๋ยวก็ดีกับตัวใหญ่
คิดว่ามึงห้าวมากก็เข้ามา
เฮ้ยตัวอย่างไปแล้ว
มันคนน่ากลัวเกี่ยวดิ
เลย
ตัวไหนบ้างเหรอ
แม่ดูเข้ามาดิ
มาดิมันแน่มากก็มาดิ
มาเลยครับเข้าเตียงไม่ได้โว้ย
คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ
เออเก่งจริงก็เข้ามาเลย
เออกลัว
แล้วมันจะมูลเยอะกว่าดึงแขนออกมาทีละข้างจับทีนึง
เออมึงมีสี่ขากูจับสี่ข้างอะ
จับแล้วก็ ตัดออกไป
โคตรห้าวเลย
เข้ามา ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
น่าอยู่วะไหนอยู่ไหน
ไอพวกเด็กห้าว
ครับได้ยินเสียง
ไหนวะไหนวะ
ออกไปสักคนดิ
ได้ยินเสียงเคาะ
ไม่ไม่มันเดินมาทางเราละ
ไปทางห้องน้ำไปทางห้องน้ำ
ฮัลโหล
ไปทางห้องน้ำไปทาง
มาดิ มันกลัวครับ
เออมึงเก่งจริงก็มาดิใครหนีคนแรกอะมึง
ตัวเล็กมาตัวเล็กมา
อะไรอะไร
ไปทางห้องน้ำไปทางไปทางห้องน้ำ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 
เอาไปเลิกเลิกกันจ้า
ไอ้ยายอ่ะทำไมเกมพี่แหลกวะ
เออแหลกเหมือนกัน
มันโหลดมันโหลดผีอะ
พูด
มีใครพอ
โหลดผี
พูดมาเร็วพูดมา
แบบเล่นปั่นๆได้บ้างไหม วนมาแล้ว
พูดไหนอะ อ้าว
พูดพูดพูดอยู่ไหนอะ
อ่ะ
เฮ้ยใครโยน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 นาฬิกา
หาหา
มันโหลดผีแล้วโหลดผี
นาฬิกาอย่าโยนนาฬิกาแม่งเสียงดังเกิน
โจมโจม
พี่ตีเดี๋ยวพูดอยู่ไหนวะ
เป็ดเป็ด
พูดอยู่ไหนเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งตี
เฮ้ยอยู่ไหน
เคยห้องน้ำแต่ละห้องน้ำห้องห้องน้ำอยากว่า
ชิบหาย แล้วแล้วแล้ว
เราก็จะว่า
เฮ้ยบาดปิดทำไม
ไม่เปิดตัวเปิดทำไม เปิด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  เปิด
ว่าอยู่ก็ ไอ้
ไอ้แซน
เอ้ย
ไอ้แซน
เฮ้ยตาตามันมามันมา
ไป
ตัวเนี้ย
เงียบเงียบเงียบ
เรื่องแล้วเนี่ย
ไอ้ตามามันมา
พี่มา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 
มันมามันมาตาเงียบเงียบ
ขอโทษขอโทษ
ไงตรงเลยตรงไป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 เลยไอ้ตาตรงไปเลย
ตรงไปเลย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 
เร็ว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 
โอ้ชิต
อ่ะ
นี่โอ้ยขโมยอ่ะ
กลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว
กลับกลับกลับ
เนี่ยกูไปโผล่ไหนเนี่ย
ปิดตัวห้อง บ้าน ใครคือกู ตัวใหญ่มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันทะลุ
เราไปคุณ
มันเป็นทางทะลุมันทางทางมันทะลุกัน
อะไร
ตัวใหญ่มาได้ไงอ่ะดูคลิปดูดูกล้องแล้วมันไม่มีใครนี่
ทางมันทะลุกันไอ้ตาทางมันทะลุกัน
ไม่มีไม่มีใครเลยนะเมื่อกี้
ทางมันทะลุกัน
อยู่ห้องน้ำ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 
อยู่ เดี๋ยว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 อยู่ห้องน้ำมันเหรอ
ฮัลโหล ยังยังไม่ตายยังไม่ตายใจเย็น
อยู่อยู่ห้องน้ำมันเหรอ
ไอ้ ไอ้ยูเข้ามาไอ้ยู
อะไร
ไอ้ยู
ไม่เห็นมันไม่เห็น
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
ออกก่อนนะพอพี่ออกเนี่ย
เห็นหน้าผีเลยนะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย คิดทำไมฉันอยากคิดไป
ใครเครียดวะ
ไม่ได้กรีดโว้ย
ฉันด่าเลยคิด
มองว่า
ใครบอกกรีดวิ่งออกไปเจอหน้าผีเจอหน้าผีมันสปินอัดหน้าเลยเมื่อกี้
ไปหาห้องน้ำก่อน
เราสามารถเดินทะลุผีได้ปะ
ตากกำลังไปตากกำลังไป
ผีมันจะ error ไหม
เข้ามาแล้วตากเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ปะ
โอเคโทษโทษ
ตากตากเร็วเร็วเร็วมา
ขอโทษทีพอดีเราไม่มี เปิดเปิดเปิด
เอามาเอามาเอามา เอามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอเคเรียบร้อย
มันมีเสียงมันมีเสียง
ใครผู้จะตุดนะ
ออกมา
ไปไป
ใครผู้
แล้ว
ไปไปมันมีเสียงผีมันมีเสียงผี
ไปไปไป
ดังแจะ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  โอเคครับแซนแมนนำเลยครับหายแล้วหายแล้วแซนแมนนำเลย
เข้าก่อนไหม เข้า ใครไปนำดิ
นำไปแซนแมน
มา
อายุน้อยสุดครับอายุน้อยสุดนำครับ
ผมต้องการสามชิ้นนะ
เออ
ประเด็นคือกุญแจมันอยู่ไหน
เชี่ยจบ ไปเลยพูดไปเลย
นำนำ
อยู่ไปเร็วอยู่
เออเออไปเลย
อยู่อยู่
ไปทางไหน
ซ้ายขวา
ได้มาได้มาได้ยังไม่ได้ยิงกูมัน
โอ้ชิต
อุ้ยเชี่ยกลับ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 
เชี่ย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 
จุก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 
เฮ้ยมันตามกูมา
ครับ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 
จุกจุก
มา
ครับมาดิพลไอ้พล
นี่แล้วตามกูมาดิ
ไอ้พลจับ
มาเร็วๆด่วนๆตอนนี้เพราะตัวเล็กกำลังเข้าไป
ตามกูมา
ไอ้พูดนะ
โดนเรียบร้อยตาย
โอ้
เกิดตัวไหนอะ
มัน use the force ว่ะ
อ๋อพูดมาแล้วเหรอ
ไอ้ก็เพีย
อ่ามานี่เร็ว ว่าจะได้ตุยตูดในห้องน้ำชายยายา
โอเคเข้ามา ปิดห้องน้ำก่อน
ยายายา
วางแผนก่อนวางแผน
ยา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 มา
พี่ไปไม่ได้หรอ
Holy Holy อ่ะ Holy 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 Weapon อ่ะมึงจักเปล่า
ตัวอย่างกลับมาแล้วนะ
ตัวใหญ่มายัง
ยังยังยัง
เฮ้ยเราพี่ด้วยเราพี่ด้วย
เอ้ยนุกมาแล้ว
จะแตะไม่ได้อยู่นะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมาแล้วดูมาแล้ว
ตัวเล็ก
จะ
ตา
มาไม่เป็นไร
ได้ไปทางขวาแล้วเนี่ยทางขวา
ตาตาเอ่อ ตาเดินตรงไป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 
ไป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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
หยิบมาดิหยิบดิหยิบดิ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรพีช
อะผมได้
ทุกอย่างอ่ะ มาไปต่อตามไปต่อ เสียงอะไรวะ
แบตเตอรี่มี
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
แบตเตอรี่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 เอาแบตเตอรี่ไปโอเค
ต่อ ไหนต่อ
ได้แบตเตอรี่
ไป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 
ได้ไหม
จะไม่อะไรกัน
เอาไปทำอะไรวะ
ก็ครับตัวแบตเตอรี่ให้ไฟฉายไง
เอาไปไหนเอาไปไหนต่อ
นี่ตอนนี้ โอ้
เอาไปน้ำดีน้ำดีไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นนำ
ถ้าที่ผม
แซนแมนนำไปเลยครับเดินนำเลยเดินนำไปเลยแซนแมนแซนแมน
สำรวจมานะ ใคร
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ
ตัวใหญ่มาเหรอ
ดูให้ใช่ใช่ตัวใหญ่เปล่าเปล่าอยู่คนละที่กับเราเลย
ใช่ตัวเล็กเหรอ
อืมแซนแมนมันจะโผล่มาข้างหน้าเรา
ตัวใหญ่คนอยู่คนละที่
ให้มันเดินมาแล้ววะ
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่เดินตรงมาแล้ว
ใช่ไอตัวใหญ่มันอยู่นะ
เชื่อเชื่อ
คอยคุ้มกันให้หน่อย
มันมันไม่มันไม่มามันไม่มา
ดูดูกล้องให้หน่อย ตัวเล็กมาเหรอ
ไปไหนต่อวะ เอาไงต่อไงต่อ
ไป
เลือกเขียวแล้วแบบนี้ไม่ได้นะ
ไปไปห้องเลยไปห้องเลยไป
คือ <coughs> คือตอนเนี้ย
เอาไงต่อ
สี่ทุ่มแล้ว
บอลลงไปห้องเลย
ไม่ด้านหน้าก็ข้างๆ
มาเล่นมาลงแล้ว
ไปไป
ปะ
เอาเอาเร็วมาดิ
ตัวเล็กมาเฉย
วิ่งอ้อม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 
ไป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 
เป็นไง
ขวา
ไปปุ้นนำ
เข้านี้หน่อยเข้านี้หน่อย
ทำเนี่ยนะ
เข้านี้หน่อยใจไว้ไม่ไหน
เฮ้ยเจอของว่ะ
อุ้ย shotgun shotgun กูได้ shotgun ได้ปืนว่ะมาดิผีเหมือนกูกลัวครับ
เฮ้ย
โอ้
มา
อยู่ได้ปืน เฮ้ยอะไรอ่ะมีแต่ของ
ปิดตู้ก่อนปิดห้องปิดห้องปิดห้อง
ที่แน่ๆอ้าวเฮ้ย
ปิดห้อง
เวนเวนใคร
ปิดห้องปิดประตูดิมึงปิดประตู
อย่าอย่าปิดปิดปิดแซนแมนแซนแมน
ตีตีว่าอย่าเกียน
อาชิตะ
ไอตา ถึงจะมีปืนแต่ก็ไม่มีกระสุนนะเว้ย
อย่าอย่าโอ้ มีปืนจะมีปืนไว้ขู่เว้ย
ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่มาเหรอวะ
ไอ้ยูยูพอผีมาบอกฉันมีปืนจะเข้ามาหาฉัน
ขูด โอ้ฟาด
เจ๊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 
โอ้ โอ้
เว้ง
ไอ้ไอ้พี่โดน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 
เว้ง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  เว้ง
นี่พี่น้อง
พี่โดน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 
ขโมย
ช่วยด้วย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  อยู่ไหนอะ
ไหนวะ หาหาของหาของ
ไม่ใช่เดินไปเจอ
บอกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ช่วยกูด้วยช่วยกู ช่วยกูโดนแล้วกูโดนแล้วช่วยกูด้วยกูโดนแล้วกูโดนแล้วอย่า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 
โอ้ยเจ็บ
อย่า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 
โอ้ยเจ็บละ
หนีออกมาหนีออกมา
เออเขาจะเอาเจ็บท้อง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้พวก คุณคุณนี่ล้อแบบเสียงแบบ
ไม่รู้อ่ะ
กลัวอะไรมันก็แค่แดกหัวคุณเอง
ในห้องไม่มีอะไรนะ
ไม่รู้ว่าขำจนเจ็บท้องอ่ะเมื่อกี้
ตายแล้วอ่ะ
ขำจนเจ็บท้องอ่ะ
ผมเริ่มเกิดใหม่เลยอ่ะ ตายป่ะ
คน
เดี๋ยวก็นอนแล้ว
อ่าถ้า
โยนไหวปะ
ถ้าคิดว่ารู้ทางไปกระสุนก็พาไปเลย อยากยิงหน้าผีละจบคลิปด้วยการยิงหน้าผีเนี่ย
ไม่ตอนนี้คือลืม
อ้าว
ไปเลยผมนำไหม
อยู่ตรงนี้จบแล้วพ่อเขาให้นอนแล้วเร็ว
บอกพ่อขอต่อเวลาครับ
เออจริง งั้นมา
ใครโยนใครโยนใครโยน
เชี่ย ใครเปิด
ใครเปิดนาฬิกาวะ
คนอ่ะช่วยกันหา
ไม่ไหวว่าผีตัวใหญ่มันไม่ไปมานี่
ขอบคุณขอบคุณยายา
มานี่
อย่าพูดยาพูดยา
ขโมย อย่าอย่าเซียน
ไปเลยไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งออกวิ่งออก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 เลย
วิ่ง
บ้านบ้าน
ออกออก แม่งอยู่ไหนวะ
ขอบคุณเป็นผู้กล้ามึงเป็นผู้กล้า
โอ้ฟัก มันมา
ชิบหายอะไรกู
มานี่
จิบหายแล้วไม่ได้มีแค่กูคนเดียวแล้ว
มันฆ่าไปทะลุห้องเลยอ่ะมันฆ่าไปทะลุห้อง
เห็นแล้ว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 
ไม่ใช่แค่ปุ่นแล้วที่หาย กูโดนล่าอยู่เหมือนกัน ช่วยด้วย
อ่า
อืม
อ้าวใครเนี่ยแซม
เฮ้ยใครวะ
ตอนนี้คือไม่อยู่กับทุกคนอ่ะ
ใครวะใคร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  ใครอยู่กับเรา
เอ้ยอยู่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 ด้วยกันสามคนเนี่ยแซ
ผมผมผม
โอเคโอเค
นแมนไตฮูมเนี่ยโอเคออกเลยออกเลยมา ตามมา
แล้วปะ
ไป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 
โอเคตัวเล็กไปแล้ว
ตามหาของตามหาของตามหาของ
ห้องไหนห้องไหน
ครั้งนี้กูไม่อยากออกอะกูอยากเก็บแบบเก็บกระสุนมา ฆ่าผีแทน
นี่ปะ
ไหนวะ
ดูดิ
ไม่ต้องออกแล้ว
ไหน
ฮิวฮิว
ไอ้เขียวๆน่ะ
ไม่ใช่ดิ
มันมี
เฮ้ย
เก็บมาได้มันฮิว
อะไรวะเฮ้ยกระสุนปืนว่ะกระสุนปืนว่ะ
ได้แล้วได้
ใช่ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
ผีเจอ
มือได้เจอมือสไน
ตาย
โอเคครับ
ได้เจอมือ
มา
sniper ที่เก่งที่สุดในโลกแน่นอน
เดินเดินต่อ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 
ข่าวดีเพราะมาพร้อมกับข่าวร้ายครับผีกำลังเดินมา
เอ่อเดินเดินต่อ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  หาหากุญแจทีนี้หากุญแจ กูมีปืนกูกลัวอะไรวะ
โอเคเจอแล้ว
พูดแล้วมาปิดคลิปกันต่อไป
อุ้ยอ่านแต่ว่า
ห้าสิบหก
ฮะ
ห้าสิบหก
นี่คือห้าสิบหกที
ไปไปกลับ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 
ไปตามมาหาเราหน่อย
ไหนนี่มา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 
นี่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 เออเออเชิดสวัสดี
เขาช้างอ่ะ
ไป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 เข้าเข้าเข้าเตียง
สวัสดีเพื่อน
คุณไปดี
เข้าเตียงเข้าเตียงพร้อมไปคลิปพร้อมพร้อมพร้อมไปคลิป
ดีสวัสดีครับคุณ CHAOS Time ไป ผีมาผีมาผีมา
พร้อมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ต้นไป โอ้
subscribe นะครับ
โอ้
แค่นี้ครับไปแล้วครับ
เฮ้ย
bye bye reload reload reload
มาดิมาดิ
มาดิมาดิเออเขี้ยวผีแล้วเก่ามากเข้ามามามาดิเออมาดิเอาเว้ยกระสุนหมดวะ
มา